จะไปพูดคุยกับท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมท่านลัดดา แซ่ลี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยากลุ่มศิลปินคนทำงานกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านโฆษกครับตอนนี้สำนักงานประกันสังคมนะครับมีแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ทำงานกลางคืนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงบ้างครับ
ก็คือทางสบคนะคะ ยังไม่ให้เกี่ยวกับผับบาร์นี่เปิดให้ดื่มกินเหล้าสุราอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
สั่งปิดยังไม่เปิด เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังทำงานไม่ได้นะคะ รัฐบาลยังสั่งให้ปิด เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเยียวยาให้คนกลุ่มนี้อีก จนกว่าจะสั่งให้เปิดทำงานนะคะ ก็คือท่านก็เลยจะให้หนึ่งเดือนก่อนนะคะ อ่าสำหรับคนกลุ่มกลางคืน เช่น นักดนตรีนักร้องที่อยู่ในผับในบาร์หรือนักแสดงอ่า อ่าลิเกอะไรอย่างนี้นะคะ ที่แสดงแล้วไม่มีงานแสดงเลย ช่วงนี้ไม่มีการแสดง เพราะว่าหนึ่งหมายถึงคนก็ไม่จ้างให้แสดง เพราะว่าเขายังจำกัดคนอยู่นะคะ แล้วก็กลางคืนก็ดื่มสุราดื่มเบียร์อะไรไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยให้กลุ่มนี้หยุด พอกลุ่มนี้หยุดก็เลยให้เยียวยาเหมือนคนกลุ่มอื่น คือคนกลุ่มอื่นเนี่ยเปิดได้แล้ว ตอนนี้เปิดดำเนินการได้แล้ว เช่นร้านอาหารก็เปิดได้แล้ว โรงแรมก็เปิดได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ตรงผับบาร์นี่ยังเปิดไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องเยียวยาให้คนกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของกลุ่มไหนบ้างที่พอแยกย่อยไปแล้วว่าจะได้รับเงินเยียวยา เงินเยียวยาที่จะได้รับเท่าไหร่เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคะท่านโฆษกคะ
เงื่อนไขก็คือต้องเป็นนักร้องนักดนตรี นักแสดงอะไรที่ที่ไม่สามารถรับงานได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้นะคะอ่าถ้าอยู่ในประเภทกิจการเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเราจะจ่ายทั้งผู้ประกันตนทั้งสามมาตราเลย ก็คือมาตราสามสาม
อืม
อืม
สามเก้า สี่ศูนย์ แต่จะต่างกันนิดนึงว่ามาตราสามสามเนี่ยนักร้องนักดนตรีอะไรพวกนี้เขาจะอยู่ในที่เป็นนายจ้าง รหัสประเภทกิจการเขาจะเป็นผับบาร์มีแอลกอฮอล์ดื่มอะไรอย่างเงี้ยจะมีอยู่แล้วคนกลุ่มนี้จะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาอยู่ประเภทกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะได้เลยโดยที่ฐานทะเบียนเรามีอยู่แล้วว่าอ่าคนกลุ่มนี้มีอยู่ในฐานทะเบียนเราอยู่แล้วก็จะได้ตามสิทธิ์ก็คือ
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ครับ
นะคะส่วนมาตราสามสิบเก้าเนี่ย เขาเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจโดยเคยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามแล้วออกจากงานไปสมัครเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจ ในในการสมัครผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็จะไม่มีระบุว่าประกอบอาชีพประกอบอาชีพอะไรนะคะเพราะนั้นเขาเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจส่งเงินต่อเนี่ย ก็เลยไม่มีประเภทอาชีพที่จะให้เราดูแลดูดูลาดดูได้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มนักร้องนักดนตรีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราเอาสมาคม
ค่ะ
นักร้องนักดนตรี หรือเครือข่ายสมาพันธ์อะไรพวกนี้นะคะ ที่ <coughs> จดทะเบียนถูกต้องอ่ะ ให้เป็นผู้รับรองให้มาตราสามสิบเก้า
อืม
ที่เป็น
อืม
ค่ะ
นักร้องนักดนตรีนะคะนักแสดงอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มาตราสี่สิบมาตราสี่สิบมีสองช้อยนะคะช้อยแรกก็คือสมัครที่สำนักงานประกันสังคม
อืม
อ่าจะมีระบุว่าประเภทอ่าประเภทอาชีพอะไรอาชีพอิสระเป็นนักร้องนักดนตรีอะไรเขาก็จะใส่ไปในอาชีพ แต่ถ้าไปสมัครที่เซเว่นอีเลฟเว่น จะไม่มีบอกอาชีพว่าอาชีพอะไร เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนกลุ่มนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปให้ประกันสังคมเปลี่ยนว่าตัวเองประกอบอาชีพนี้นะซึ่งสำนักงานประกันสังคมไม่สามารถรับรองได้ไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้คนกลุ่มนี้ที่ไม่ไม่ได้ใส่อาชีพไว้ในการสมัครมาตราสี่สิบเนี่ยต้องให้สมาคมสมาพันธ์นักร้องนักดนตรีเขาเป็นคนรับรองมาแล้วเขาจะส่งข้อมูลมาให้สำนักงานประกันสังคมนะคะประกันสังคมก็จะเอาข้อมูลมาวางแล้วก็จะเบิกให้ตามที่เขารับรองมาอันนี้ตั้งสามมาตราสามสามมาตราก็สามสามสามเก้าสี่ศูนย์งวดนี้เราจ่ายเท่ากันหมดนะคะ
ครับ อืม
ห้าพัน บาทหนึ่งเดือนค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้โฮ ถือว่าได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า แล้วหลังจากยื่นไปแล้วนานแค่ไหนคะ จะได้รับเงิน หรือว่าได้ข่าวว่า ยี่สิบเก้า วันพุธนี้หรือเปล่าคะ ท่านโฆษกคะ
ค่ะงวดแรกคือฐานทะเบียนเรามีอยู่แล้วคือมาตราสามสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาตราสามเก้านายจ้างรับรองมาก็มีอยู่บางส่วนมาตราสี่สิบที่อยู่ในฐานแล้วบางส่วนและนายจ้างรับรองมาอีกบางส่วนงวดแรกเราจะจ่ายให้ประมาณ สามหมื่นหกพัน รายเนี่ยที่มีข้อมูลของเราครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสามารถจ่ายได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้อ่า
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบเก้านี้ค่ะยี่สิบเก้าธันวานี้ออกแน่ล็อตแรกนะคะ
ครับ
โอ้โฮ ค่ะ และแบบนี้คนที่อาจจะฟังแล้ว โอ้โฮ อยากจะมีสิทธิ์เหล่านี้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตน อย่างงี้ต้องทำยังไงบ้างคะ ถึงจะได้เงินเยียวยานี้ด้วยน่ะค่ะ
กลุ่มกลุ่มนักร้องนักดนตรีที่มีอาชีพกลุ่มนี้นะคะยังไม่สมัครมาตราสี่สิบเพราะกลุ่มนี้เนี่ยสมัครสามเก้าไม่ได้แล้วเป็นสามสามไม่ได้แล้วนะคะเพราะผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตราสี่สิบเท่านั้นก็ต้องไปสมัครและจ่ายเงินสมทบนะคะแล้วเมื่อสมัครและจ่ายเงินสมทบเสร็จส่งรายชื่อไปให้สมาคมสมาพันธ์นักร้องนักดนตรีเขารับรองให้ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม ครับ
อันนี้ก็จะจ่ายไปเรื่อยๆทุกทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งกลุ่มไหนตกหล่นเขาส่งมาแล้วก็รวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วก็จะโอนเงินให้ทุกสัปดาห์จนจนกระทั่งสามสิบเอ็ดมีนาค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
ยื่น ยื่นได้ถึงเมื่อไหร่ครับท่านเนี่ย คนที่จะต้องยื่น
สามสิบเอ็ดมีนาถ้าถ้าผู้สมัครใหม่ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสมัครใหม่ให้สมัครภายในวันที่สิบสี่มกรา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้สมาพันธ์สมาคมนี่รับรองภายในยี่สิบแปดมกราอันนั้นอันนั้นอ่าจบเลยนะคะคือถ้าผ่านไปจากสิบสี่มกราแล้วท่านมาสมัครใหม่และจ่ายเงินจะไม่ได้รับเยียวยานะคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากตรงนี้ว่าให้รีบมาสมัครแล้วก็ให้เอาส่งรายชื่อให้สมาคมสมาพันธ์เขารับรองให้เพราะตอนนี้สมาคมเขาจะทำ
ค่ะ
Google Form ส่งไปในสมาชิกเขาให้ส่งชื่อสกุลแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะคะ
อื ม
ครับ
แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะให้สมาคมรับรองสมาคมรับรองเสร็จก็จะส่งข้อมูลให้ประกันสังคมประกันสังคมก็รวบรวมข้อมูลจ่ายให้ประเด็น
อืม
ค่ะ
สำคัญก็คือทุกคนที่มีสิทธิ์จะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ
อืม
แล้วก็ตรวจสอบชื่อนามสกุลตรงกับฐานทะเบียนราษฎร์ไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบัญชีปิดไหมให้
อ๋อ ค่ะ
อืม
ดูดีๆนะคะ
โอ้เท่ากับว่า
ค่ะ อันนี้ที่เราโอนไม่ได้ก็มีปัญหาพวกนี้ค่ะที่ผ่านมา
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเพราะว่าหลายๆเรื่องที่มันมีปัญหาก็ด้วยเหตุนี้แหละ
ครับ
นะคะแต่สำคัญคือสมัครก่อนแล้วก็รีบจ่ายเงินสมทบภายใน สิบสี่ มกราคม หกห้า ก่อน เรื่องที่จะให้สมาคมรับรองก็ทยอยทำกันตามมาก็ได้ใช่ไหมคะภายใน ยี่สิบแปดมกราคม
ค่ะภายในสิบแปดมกราคมค่ะ
ครับหลังจากที่มีกระแสออกมาว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มศิลปินคนทำงานกลางคืนท่านโฆษกก็มีกระแสมาอีกว่าเอ๊ะก็มีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวสามารถที่จะช่วยรับรองรายชื่อให้ได้นะเพื่อที่จะรับเงินตรงนี้รายละเอียดเป็นไงบ้างครับท่าน
อืม ค่ะ อืม
มีทุกมีทุก <laughs> มีทุกเรื่องนะคะที่กลุ่มมิจฉาชีพจะเข้ามาเพื่อที่จะฉกฉวยโอกาสกับคนที่ไม่ไม่ได้ศึกษาข้อข้อมูลให้ดีนะคะก็จะเสียรู้คนกลุ่มนี้กลุ่มมิจฉาชีพคนนี้ก็จะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเหมือนกัน Google Form เหมือนกันแต่มีค่าดำเนินการบอกว่ามี
อืม
ค่ะ
ค่าดำเนินการเท่านี้เท่านี้ห้ามไปจ่ายเด็ดขาดนะคะสำนักงานประกันสังคมไม่ได้เก็บค่าสมาชิกไม่ได้เก็บค่าอะไรทั้งนั้นนะคะ
อืม
อืมแล้วแบบนี้มีมาตรการอะไรกับกลุ่มนี้บ้างคะ
ครับ
กลุ่มนี้ทางประกันสังคมก็ดำเนินการโดยการหนึ่งอันดับแรกเราประชาสัมพันธ์ให้รู้ทั่วกันก่อนว่ามีกลุ่มนี้อยู่นะอย่าเผลอไปจ่ายเงินให้เขานะ
อืม
สองเราติดต่อกับสมาคมสมาพันธ์นักร้องนักดนตรีให้แจ้งเตือนนะคะให้แจ้งเตือนแล้วก็ไปดำเนินคดีกับกลุ่มที่มาแอบอ้างว่าสมาคมเนี้ยเพราะเขาแอบอ้างว่าเขาเป็นสมาคมไปดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ค่ะ
ครับตอนนี้มีมีคนมาแอบอ้างบ้างยังครับท่าน
ค่ะ อืม
มีมีแล้วค่ะมีแล้วเขาก็ตามไปแล้วค่ะตามไป Google แล้วก็บอกว่ามีคนจ้างให้เขาเปิดบัญชีที่จะรับเงินจากคนกลุ่มนี้เขาก็ตามอยู่ค่ะกลุ่มสมาพันธ์ก็ดำเนินการอยู่ค่ะ
ค่ะโอ้โหต้องระวังกันด้วยเนาะแล้วบางส่วนท่านโฆษกคะอันนี้ถามเผื่อบางท่านที่อาจจะอยู่ในกลุ่มนี้แหละที่อยากจะสมัครมาตรา
อืม
สี่สิบ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกดำเนินการเองมีการมอบอำนาจอันนี้ได้ไหมคะหรือว่ามีข้อเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรไหมคะตรงนี้ค่ะ
พ่อว่าน่าสมัครเหรอคะ
ค่ะมอบอำนาจสมัครเพราะบางส่วนอาจจะไม่สะดวก
จริงๆอะสมัคร สมัคร
อือฮึ
สมัครในเว็บไซต์ได้สะดวกค่ะสมัครในเว็บไซต์ได้เลย
อ๋อ แต่อาจจะให้คนอื่นหรือลูกหลานอะไรสมัครให้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ในในมือถือก็สมัครให้คนอื่นสมัครให้ได้แต่หมายถึงว่าต้องเป็นมือถือตัวเองนะคะแล้วก็เลขบัตรเลขอะไรของตัวเองทั้งหมดสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือจ่ายที่ช็อปอ่าอ่า Shopee ก็ได้นะคะที่ที่สามารถสมัครและจ่ายเงินได้
ครับ
ค่ะแต่ที่สำคัญคือไม่เสียตังค์ใดๆเลยไม่เสียเงินเลย
ไม่เสียค่าอะไรทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่ะก็ฝากไว้อย่าไปหลงเชื่อกันนะครับ
อืม
อ่ะท่านโฆษกครับตอนนี้มีผู้ฟังผู้ชมถามกันเข้ามาคุณบาสแมนบอกว่าเขามีอาชีพหลักเป็นนักดนตรีและก็มีอาชีพเสริมเป็นติวเตอร์สอนดนตรีมีประกันสังคมมสามสามจากอาชีพเสริมติวเตอร์สอนดนตรี
ค่ะ
จะได้รับเงินเยียวยาไหมครับในประเด็นนี้
คืออย่างนี้ค่ะผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเขาจะมีนายจ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
นายจ้างเขาจะขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมด้วยรหัสประเภทกิจการของนายจ้างเพราะฉะนั้นประเภทกิจการของนายจ้างคือโรงเรียนสอนนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะเป็นติวเตอร์
ครับ
ส่วนอาชีพเสริมเขาก็คือจริงๆอาชีพเขาอะเป็นนักดนตรีแต่เขามีนายจ้างเป็นอ่าเป็นโรงเรียนสอน
ติวเตอร์ใช่ไหม โรงเรียนสอน
อ่าติวเตอร์ใช่ซึ่งมันไม่ใช่ประเภทกิจการผับบาร์ไนท์คลับ
อืม
คนกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้ไม่ได้เดือดร้อนเพราะมีเงินเดือนกับนายจ้างอยู่แล้วนะคะคนกลุ่มนี้อาชีพอาชีพเขาที่ได้รับเงินเดือนก็คือเป็นครูสอนเขาจะไม่ได้รับเงินเยียวยาค่ะเพราะว่าประเภทกิจการของนายจ้างไม่ตรงกับที่
ครับ
อืม
เราเยียวยาค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้จะได้สิทธิ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืม
ถ้าไม่เข้าข่ายตรงนี้นะคะ
ไม่ไม่ได้สิทธิ์ค่ะเพราะเขาไม่ได้เดือดร้อนค่ะเพราะเขาต้องเขาทำงานกับนายจ้างที่มีค่าจ้างอยู่แล้วเขาไม่ได้ได้มีผลกระทบกับการโควิดที่รัฐบาลสั่งให้ปิดอะค่ะ
อืม
อืม ค่ะ แต่ก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากอาชีพเสริม เป็นอาชีพเสริม
อืมครับ
อาชีพเสริมจริงๆอาชีพเสริมน่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีนะคะถ้าถ้าถ้าเป็นมาตราสามสิบสามก็คืออาชีพหลักเลยเป็นอยู่ในอยู่ในอ่าอยู่ใน
อืม อ๋อ
เครือข่ายของอ่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็คือหยุดเป็นสมาชิกผู้ประกันตนเราตามมาตราสามสิบสามอันนี้คือเป็นงานที่เขาต้องส่งเงินสมทบและเขามีสิทธิ์ตามเงื่อนไขตามมาตราสามสิบสามทุกอย่างเลยค่ะคน
อืม
ค่ะ
กลุ่มนี้นะคะแต่ถ้านายจ้างเขาให้หยุดงานโดยที่รัฐบาลสั่งหยุดคนกลุ่มนี้จะจะได้เงินกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้านายจ้างเขาเลิกจ้างเขาหรือว่าช่วงนี้ไม่มีงานนายจ้างไม่ได้เลิกจ้างแต่ให้หยุดงานนายจ้างต้องจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายสวัสดิกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้ขาดรายได้อะค่ะ
ค่ะ อืมถึงแม้ว่าคุณบัสแมนจะบอกว่ามีอาชีพหลักเป็นนักดนตรี
อืมครับ
แต่กิจการอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
อืม ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าดีแล้วที่เธอเลือกเขาดีแล้วที่เธอทิ้งไป
อันนี้คือชื่อ ชื่อในเฟซบุ๊ก
อ่ะชื่อชื่อนะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถามบอกว่าตรวจสอบแล้วขึ้นว่าไม่พบข้อมูลของท่านในงวดที่หนึ่งแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงว่าท่านสมัครเป็นผู้ประกันตนแล้วใช่หรือไม่
อืม
ตรงนี้ไม่ได้บอกไว้ครับท่านโฆษก
ไม่ได้บอกเพิ่มเติมมาค่ะ
ต้องต้องถามเขาว่าหนึ่งเขาเป็นผู้ประกันตนมาตราอะไรแล้วส่งชื่อให้สมาคมสมาพันธ์เขารับรองให้ประกันสังคมหรือยังเพราะตอนนี้บางครั้งส่งชื่อมาเลขบัตรไม่ตรงแล้วก็ตีกลับไปเขาก็จะไปหามาใหม่แล้วก็จะส่งข้อมูลเรามาใหม่เราถึงบอกว่าเราจะจ่ายทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งข้อมูลมาใหม่ปุ๊บเราก็จ่ายใหม่เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่เราจ่ายคือข้อมูลสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วนะคะที่เราตรวจสอบระวังข้อมูลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งจะจ่ายวันที่ยี่สิบเก้านี้เพราะเราให้ตรวจสอบได้แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าว่ามี
อืม อืม
ค่ะ
สิทธิ์มีสิทธิ์ถ้าขึ้นตัวสีเขียวคือมีสิทธิ์ถ้าขึ้นตัวสีแดงแปลว่ายังไม่มีสิทธิ์คือชื่อยังไม่ส่งมาอาจจะสมัครแล้ว
ค่ะ อืม
อาจจะส่งชื่อให้สมาคมแล้วแต่สมาคมยังไม่ส่งมาให้ประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็รอบแรกวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะคะ คุณ เอ่อ คุณดีแล้วที่เธอเลือกเขาก็ถามต่ออีกค่ะว่า แล้วงวดที่สองจะได้รับวันไหนคะท่านโฆษกคะ
ทุกสัปดาห์ค่ะ
จ่ายทุกสัปดาห์นะครับ
อืมทุกวันพุธเลยไหมคะ หรือว่าอยู่ที่
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้บอกว่าทุกวันพุธค่ะเราวางข้อมูลวางวันจันทร์อาจจะได้รับวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือทุกสัปดาห์จะเป็นวันไหนก็หนึ่งเอ่อวันจันทร์ถึงศุกร์นี่แหละใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะค่ะทุกสัปดาห์
ครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนคุณพี่ชอนพี่ชอนน้องเชอถามมานะ
นี่ไงคุณคุณ คุณดีแล้วเธอบอกเพิ่มเติมมาว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแล้วค่ะส่งรายชื่อกับสมาพันธ์แล้วค่ะท่านโฆษกคะ
อ่ะ อ๋อ
อ่าตรวจสอบหรือยังคะได้รับหรือยังถ้ายังไม่ได้รับรองงวดสองนะคะ
อ่า
อ๋อแล้วบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลไงในงวดหนึ่งของสายรองวดสองนะคะ
งั้นรอรอ รองวดสองนะครับคุณดีแล้วที่เธอเลือกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณพี่ชอนน้องเชอบอกว่าสมาคมปิดลงทะเบียนไปแล้วทำยังไงดี
ไม่ได้ปิดนะคะเขายังมีเราบอกสมาคมไปแล้วว่าเราจะเปิดรับจนถึงวันที่อ่าสิบสี่มกราโดยสมาคม รับรองให้ถึงวันที่ยี่สิบแปดมกรานะคะจริงๆสมาคม
อืม
อืม
เขาเราก็รู้แต่ทีนี้ทีนี้ที่บอกว่าปิดเนี่ยก็คืออ่าช่วงหนึ่งที่มีที่มีกลุ่มมิจฉาชีพอ่ะเขาจะปิดไปช่วงหนึ่งตอนนี้เขาเปิดใหม่แล้วนี่คะ
อืม
อ้าวแสดงว่าท่านนี้ต้องระวังอาจจะเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมคะที่บอกว่าปิดไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมคะ
ปิดไปแล้วคือ
อืม
ท่านโฆษก
ใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะว่าสมาคมตัวจริงเองก็ปิดในช่วงที่มีมิจฉาชีพเข้ามาเหมือนกันก็ปิดไปช่วงหนึ่งแล้วก็
อ้าว
อืม
จะมาเปิดให้ใหม่เพราะว่าเขาดำเนินการใหม่ก็คือเขาได้ดำเนินการกับมิจฉาชีพแล้วแล้วเขาก็จะมาเปิด Google Form ใหม่อีกทีนึง
โอ้โห
ครับ
มิน่าคุณโมนาโมนาเอ่อนะคะตอบเหมือนท่านโฆษกเลยว่าตอนนี้สมาคมเปิดให้ลงค่ะ
อ่าถ้างั้นคุณพี่ชอนน้องเชอนะครับลองไปติดต่อใหม่นะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหมิจฉาชีพไปทุกที่จริงๆค่ะคุณวีนาบอกกับท่านโฆษกคะโอ้โหแบบนี้ด้วยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยยอมจ่ายเพื่อที่
ค่ะ
อืม
จะสะดวกสบาย
ครับ
นะคะทุกอย่างที่ประกันสังคมออกมาไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆคือไม่เสียเงินไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ไม่เคยมีค่าธรรมเนียมไม่เคยมีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะเพราะว่าเราช่วยคนที่เขาเดือดร้อนเราจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมใดๆของเขาเลยค่ะ
อืมค่ะนี่คือเรื่องราวที่ที่ท่านแล้วก็พวกเราเป็นห่วงเนาะเพราะว่าคือทุกครั้งที่มีมาตรการเยียวยาอะไรออกมามิจฉาชีพจ้องตลอดเลยนะคะคุณโต้ง โอ้โห
สำนักงานประกันสังคมนี่อยู่ในในช่วงที่เป็นกระแสนะครับเป็นกระแสอยู่ตลอดเวลา
อืม ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมีอีกไม่แน่ใจว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าคะท่านคะแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าสำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็มสามอันนี้จริงหรือไม่คะท่านคะ
จริงค่ะเปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมค่ะ
อืม ค่ะแล้วทีนี้ลูกจ้างผู้ประกันตนต้องลงทะเบียนยังไงบ้างคะ
ต้องเป็นนายจ้างลงค่ะ คือ
อืม
ในระบบ e-service ของเราให้นายจ้างลงไปกรอกข้อมูลคือเลข อ่าเลขบัญชีนายจ้างแล้วก็จะมีชื่อลูกจ้างสมมติลูกจ้างมีร้อยคนก็จะมีชื่อลูกจ้างร้อยคนก็จะมีติ๊กว่าฉีดหรือไม่ฉีด
ครับ
อืมอันนี้คือไม่ได้ให้ลูกจ้างลงเองนะคะ
ค่ะ ค่ะก็แต่แต่นายจ้างต้องถามความสมัครใจของลูกจ้างด้วยว่าฉีดหรือไม่ฉีด
อ๋อ ค่ะแต่ถ้าลงเองแล้วเก็บตังค์เมื่อไหร่นั้นมิจฉาชีพแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีค่ะฉีดวัคซีนก็ไม่มีเก็บตังค์ค่ะ
โอ้นะโอ้มีหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวนี้
ครับ ท่านโฆษกมีคุณดาวิกาถามมาบอกว่าประกันสังคมช่วยชี้แจงหน่อยค่ะมาตราสี่สิบลงทะเบียนตั้งต้นรัฐบาลเคาะวันที่ยี่สิบเอ็ดทำงานในสถานบันเทิงทำไมไม่มีรายชื่อจ่ายเงินรอบแรก
ค่ะ
ส่วนน้องอีกคนทำงานสถานบันเทิงมาตราสามสิบสามทั้งที่อยู่ในระบบประกันสังคมก็ขึ้นว่าไม่ได้รับแรกเอาเกณฑ์อะไรมาวัดครับ
ไม่ไม่ได้เอาเกณฑ์อะไรมาวัดเอาข้อเท็จจริงมาวัดค่ะไม่ได้เอาเกณฑ์วัดเลยค่ะเราไม่ได้เอาเกณฑ์วัดใครเลยค่ะเราเอาข้อเท็จจริงมาวัดว่าคุณอยู่มาตราสามสามนายจ้างขึ้นทะเบียนเป็นประเภทอะไร
ค่ะ
อืม
นะคะต้องไปถามนายจ้างขึ้นทะเบียนประเภทอะไรส่วนมาตราสี่สิบคุณลงทะเบียนประเภทอะไรถ้าคุณไม่ได้ใส่อาชีพไว้ตอนนี้คุณไปให้สมาคมรับรองเพราะคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนที่ประกันสังคมได้เพราะประกันสังคมก็ไม่รับรับรองให้ไม่ได้หมายถึงอยู่ๆพอบอกว่าอ่าเราจ่ายนักร้องนักดนตรีปุ๊บ มาตราสี่สิบก็แห่ไปทั้งหมดเลยบอกว่าขอเปลี่ยนอาชีพเป็นนักร้องนักดนตรีอย่างนี้ไม่ได้เราไม่ทราบ
อืม
อ่าประกันสังคมเจ้าหน้าที่ประกันสังคมยังไม่ทราบว่าคุณเป็นนักร้องนักดนตรีหรือทำงานผับบาร์หรืออะไรพวกนี้เราจะไม่ทราบค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็มีหลายคนบ่นๆมาเหมือนกันครับ ท่านโฆษกบอกว่า เอ๊ะ ควรจะเยียวยาให้ทุกคนเหมือนกันหมดเนาะ ไม่มาเลือกอาชีพ
ก็เราเยียวยาไปแล้วครั้งหนึ่งยี่สิบเก้าจังหวัด เก้าประเภทกิจการกับยี่สิบเก้าจังหวัดทั้งมาตราสามสามสามเก้าเราให้ไปแล้วสองเดือนกับหนึ่งเดือน
ค่ะ
คนกลุ่มโน้นเราเขาช่วงนั้นเขาปิดใช่ไหมคะรัฐบาลสบคสั่งให้เขาปิดแล้วก็จ่ายในช่วงนั้นแต่ช่วงนี้รัฐบาลเปิดให้กลุ่มนั้นน่ะทำงานได้แล้ว
อืม
เหลือกลุ่มเดียวคือกลุ่มผับบาร์ยังไม่ทำงานไม่ได้ก็ต้องเยียวยาให้เขาอีกหนึ่งเดือนนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะห้าพันบาท
ฉะนั้นคนนั้นได้รับแล้วนะคะได้รับแล้วค่ะ
ค่ะ ท่านโฆษกคะ ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ คนกลางคืนสมัครแล้วได้สิทธิกันอย่างที่ท่านบอก แล้วนอกจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วมีสิทธิอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มาตราสี่สิบเนี่ยเราเป็นสมาเป็นเป็นสมาชิกของประกันสังคมแล้วเงื่อนไขของมาตราสี่สิบก็มีสมัครสามช่องทางคือช่องทางที่หนึ่ง เจ็ดสิบบาทช่องทางที่สอง หนึ่งร้อยบาทช่องทางที่สาม สามร้อยบาทช่องทางที่หนึ่ง เจ็ดสิบบาทไม่มีเงินเก็บสะสมนะคะช่องทางที่สองมีเงินเก็บห้าสิบบาทช่องทางที่สามมีเงินเก็บหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ตอนนี้ขณะนี้ประกันสังคมลดเงินลดลดเงินสมทบให้ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบบาทจ่ายแค่สี่สิบสองบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ่ายแค่หกสิบบาท
ครับ
สามร้อยบาทจ่ายแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเราจะลดให้ถึงถึงเดือนกรกฎาคมหกห้า
อืม
อันนี้นะคะแต่สิ่งที่ที่พูดเราเราให้ตอนนี้ก็คือเยียวยาของคนกลุ่มที่เป็นนักร้องนักดนตรีแต่ผู้ประกันมาสมัครมาตราสี่สิบเนี่ยทางประกันสังคมอยากเน้นให้จ่ายเงินสมทบเพื่อให้เกิดสิทธิ์เพราะว่าถ้าส่งสามเดือนติดต่อกันหรือสามเดือนในสี่เดือนมีฟันหลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เดือน อืม
อ่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไปนอนโรงพยาบาลก็จะเบิกค่าขาดรายได้ได้ค่ะ
อืม
อืม
เอ๊ะ เมื่อกี้ท่านโฆษกบอกว่าลดเงินสมทบต่อไปอีก หกเดือนใช่ไหมครับ
ถึง
ถึงกรกฎาเลยใช่ไหมครับ
ถึงกรกฎาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ใช่มกราใช่ไหมคะ
อ๋อ มสี่ศูนย์
อ๋อ ยัง ยังยาวไปอีกนะ
ยาวต่อไปอีกจากเดิมหกเดือนต่ออีกหกเดือน
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ที่เราถามไปว่า ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม ที่ท่านบอกว่า จ่าย หนึ่งร้อย แปดสิบบาท
ทางเลือกที่สามเป็นสามร้อยปกติสามร้อย
ถูกแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
ก็จ่ายถึงกรกฎาคมหกห้า
อืม
ใช่
ถูกแล้วฮะอันนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ถูกครับ
แต่คำตอบคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ลดเนี่ย
อ่าใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าเรากำลังถามคุณผู้ฟังกันอยู่กับท่านโฆษกคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ สิทธิประโยชน์อื่นๆ อย่างมาตรา สี่สิบ เพราะว่าบางท่านก็ เอ่อ นะคะ ติดตามกันอยู่นะคะ ท่านอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมบ้างคะในกลุ่มศิลปิน แล้วก็กลุ่มทำงานกลางคืนเหล่านี้นะคะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยนะคะ อาจจะฟังเราด้วยระยะเวลาสั้นแล้วแบบอยากจะตรวจสอบข้อมูลโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อค่ะอันนี้สามารถโทรสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกได้เลยนะคะว่าขอตรวจสอบข้อมูลว่าตัวเองมี ในในในมาตราสี่สิบได้ลงอาชีพไปหรือไม่แต่ถ้าไปสมัครที่เซเว่นเขาไม่ลงอาชีพให้เด็กแน่นอนเลยค่ะแน่นอน
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการไม่ลงอาชีพเนี่ยทีเนี้ยประกันสังคมกำลังจะปรับข้อมูลถ้าถ้านายจ้างเนี่ยลงถ้าสมาคมลงอาชีพให้แล้วคนกลุ่มนี้เขามักจะร้องเรียนว่าเขาเวลาเขาไปไหนเดินทางไปไหนเขาจะเป็นอาชีพอื่นๆเขาไม่มีอาชีพเป็นของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อื
อืม
ม
เราก็จะพยายามว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ยปุ๊บเราก็จะใส่อาชีพให้แต่ผู้ประกันเป็นสามสามเนี่ยเขามีอยู่แล้วว่าเป็นนักร้องนักดนตรีอยู่ในผับในบาร์ก็นายจ้างเขาจะลงรหัสประเภทกิจการไว้ให้อยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ส่วนมาตราสี่สิบเนี่ยทั้งสามทางเลือกที่เราลดเงินสมทบให้เราก็อยากให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินโดยสม่ำเสมอเพราะเรามีทั้งขาดรายได้จากการนอนโรงพยาบาลหรือหมอสั่งให้หยุดงานมาอยู่ที่บ้านก็ยังได้ อ่าหรือว่าทุพพลภาพหรือว่าค่าทำศพ แล้วก็เงินเก็บจากรัฐบาลส่วนทางเลือกที่สามก็มีเงินสงเคราะห์บุตรอีกสองร้อยบาทคราวละคราวละสองคนก็ได้สี่ร้อยบาท
ครับ
กำไรมากๆเลยค่ะถ้ามีลูกสองคน
ค่ะ จนถึงหกขวบเลยใช่ไหมคะ อื้อหือตั้งแต่แรกเกิดนะคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่แรกเกิด
ได้สองคน
ครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งท่านโฆษกช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะหลายคนก็จะเดินทางกลับบ้านกันถ้าเกิดว่าในช่วงระหว่างเดินทางไปประสบเหตุนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์โรงพยาบาลได้ทุกที่ยังไงบ้างไหมครับ
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะก็ฝากฝากผู้ประกันตนของเรานะคะทั้งมาตราสามสาม สามเก้าที่สามารถเลือกบัตรรับรองสิทธิ์ได้ที่ที่เลือกโรงพยาบาลได้นี่นะคะถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวที่ไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือฉุกเฉินเช่นปวดท้องอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้สามารถเข้าโรงพยาบาลได้โรงพยาบาลอื่นได้ในกรณีฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุแต่เวลาเข้าถ้าเป็นเข้านอนพักหรืออะไรเข้าเป็นคนไข้ในกรุณาแจ้งโรงพยาบาลที่คุณเข้ารักษาว่าคุณมีบัตรรับรองสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลไหน
อืม ครับ
ค่ะนะคะ ในโอกาสที่จะใกล้ปีใหม่ ท่านอยากจะอวยพร คุณผู้ฟังแฟนรายการยังไงบ้างคะ เพราะว่าเจอกันอีกครั้งก็ปีหน้า <laughs> ค่ะท่านโฆษกคะ
ปีหน้าเลยทีเดียว
ค่ะก็ขอส่งความห่วงใยไปถึงผู้ประกันตนทุกมาตรานะคะก็ขอให้ส่วนเป็นห่วงที่สุดก็คือตอนนี้คือมาตราสี่สิบอยากให้สมัครและจ่ายเงินให้ทันเดี๋ยวจะมาบ่นที่หลังว่าประกันสังคมทำไมไม่เยียวยาให้จ่ายไม่ทัน
อืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราตระหนักอยู่เสมอเราตระหนักอยู่เสมอว่าเรากลัวผู้ประกันตนสมัครไม่ทันทำไม่ทันก็มีทุกรอบนะคะว่าไม่ทันก็เลยไปสมัครสมมติว่าเรากำหนดวันที่สิบสี่ก็ไปสมัครวันที่สิบห้าแล้วก็มาร้องโวยวายว่าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราทำงานตามระเบียบเพราะเราเป็นเงินของเป็นเงินของรัฐบาลเป็นเงินกู้รัฐบาลเราต้องจ่ายตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลังที่เราทำเงื่อนไขไว้ว่าเราจะจ่ายแบบไหนจ่ายยังไงถึงถึงเวลาไหนเพราะเป็นมติครม.ที่ประกาศให้ใช้ถึงวันไหนเราเป็นเขียนโครงการเข้าไปขอเงินเขานะคะขอให้เนี่ยกว่าเราจะได้เงินมาเราต้องท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นก็ต้องไปขอจากนายกนายกก็ต้องบอกว่าอ้าวสภาพัฒน์มีเงินให้แรงงานไหมแรงงานก็ต้องไปดีเฟนเองว่าจะให้คนละห้าพันเนี่ยให้กี่คนให้คนเดือนหนึ่งหรือสองเดือนอะไรมีเหตุมีผลให้เขาเขาถึงจะให้เงินมาเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่ยังไม่สมัครให้รีบสมัครและจ่ายเงินนะคะกลุ่มที่เป็นนักร้องนักดนตรีนะคะอย่า
ค่ะ
อืม
ให้พลาด ส่วนคนที่เป็นกลุ่มอื่นๆก็แล้วแต่เป็นอาชีพอิสระหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้จ่ายเงินให้เป็นอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าสิทธิของผู้ประกันตนทุกวันนี้เราดูฐานข้อมูลเนี่ยซึ่งซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยมีการเยียวยามากที่สุดเพราะฐานข้อมูลเราชัดเจนถ้าอยู่ในระบบของเราอ่ะเราสามารถดึงข้อมูลออกมาได้เลยว่าเยียวยา กี่คนเป็นเงินเท่าไหร่สภาพัฒน์ก็จะอนุมัติเงินได้โดยเร็วเพราะว่าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องถ้าท่านเป็นเครือข่ายเราอยู่ในมาตราไหนก็แล้วแต่ท่านต้องได้รับก่อนนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นท่านต้องได้รับก่อนสิทธินั้นท่านได้รับก่อนเราก็ไม่อยากให้ท่านพลาด
ค่ะ
เข้ามาเถอะค่ะสมัครเข้ามาเป็นมาตราสี่สิบและจ่ายเงินอย่างสม่ำเสมอและในช่วงปีใหม่นี้เดินทางก็ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยปลอดโรคปลอดภัยนะคะอย่าไม่ต้องติดโควิดก็ต้องระวังตัวด้วยเรื่องนี้นะคะและแล้วเวลากลับมาทำงานเนี่ยต้องตอนนี้รัฐบาลประกาศแล้วใครกลับมาทำงานเนี่ยต้องตรวจ
ค่ะ
อ่า เอ ที เค ก่อนแล้วก็กักตัวก่อนนะคะแล้ว work from home ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เชื้อใหม่รู้สึกว่าจะติดเร็วก็เป็นห่วงทุกท่านค่ะ
ค่ะ โอมิครอนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมท่านลัดดา แซ่ลี้เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
ครับ